ขึ้นชื่อว่าคุกแล้วเนี่ยนะคะ ก็ไม่มีใครเขาอยากจะไปนอนหรือว่าพักผ่อนหย่อนใจในนั้นหรอกนะคะ มีไว้ก็เอาไว้ขังนักโทษนะคะ ไม่ใช่จะเอาไว้เป็น vacation ก็เพราะว่าไม่ได้สะดวกสบายอะไรเลย แต่เชื่อไหมคะว่ามีคนจำนวนมากนั้นอยากจะไปนอนคุกค่ะ ก็เพราะว่าเขาไม่อยากอยู่บ้าน หรือว่าดิ้นรนแก้ไขปัญหาปากท้องอะไรอีกต่อไปแล้วเฮ้ยแปลกใจไหมคะว่ามันเป็นไปได้ยังไง ใครสนใจนะคะกับไอ้เรื่องอะไรแบบนี้นะคะ มา วันนี้เทย่าจะเล่าให้ฟัง สวัสดีค่ะ พบกับเทย่าและ The World Echo เราจะมาย่อโลกไว้ในมือคุณค่ะ ช่วงนี้นะคะ อะไรอะไรก็แพงไปทั้งแผ่นดินอเมริกาเลยค่ะ คนไทยนะ อย่าได้โวยวายไปว่าข้าวของแพงนะคะ บอกเลยว่าอเมริกาแล้วก็ทั่วโลกนั้นน่ะก็แพงเหมือนกันค่ะ สาเหตุนะคะก็มาจากผลพวงจากสงครามนะคะ อาหารพื้นฐานในอเมริกาอย่างนมเอยไข่เอยไก่ ซึ่งปกติเนี่ยนะคะ ราคานั้นถูกมาตลอด ซึ่งถือเป็นอาหารพื้นๆเลยของมวลมหาอเมริกันมานานแล้วนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ราคานั้นขึ้นพรวดพรวดแบบอ้าปากค้างกันไปเลยค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นเพราะแบบนี้นะคะ ก็เลยทำให้ใครบางคนนั้นเกิดไอเดียขึ้นว่าไปนอนคุกน่าจะดีกว่า <laughs> เพราะว่านะคะ การอยู่นอกคุกนั้น เขาว่าเขาไม่ไหวแล้วค่ะ มันไม่มีเงินซื้ออาหารการกิน ทั้งไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ฮีเตอร์ ซึ่งค่าฮีเตอร์เนี่ยแหละค่ะ ในรัฐที่มีฤดูหนาวยาวนานมากๆในอเมริกาเนี่ยนะคะ ถ้าหากไม่มีเงินจ่ายบริษัทแก๊สที่จ่ายไปยังฮีเตอร์ทั้งระบบนะคะ งานนี้นะคะ พวกเขาก็อาจถึงตายได้ หรือไม่ก็ต้องขอให้ทางบริษัทนั้นน่ะปล่อยแก๊สมาก่อน แล้วค่อยทยอยจ่ายหนี้ทีหลัง ซึ่งค่าแก๊สเนี่ยแหละค่ะที่แพงขนหัวลุกเลยทีเดียวค่ะ ก็คงน่าจะเป็นเพราะแบบนี้แหละค่ะที่ทำให้อเมริกันหลายคนนั้นมีไอเดียนะคะว่าอยู่คุกน่าจะดีกว่าบ้าน ก็เพราะว่าทั้งฮีเตอร์เอ่ยนอนก็อุ่นสบายดี แถมอาหารกินฟรี3มื้อ มีห้องสมุดในคุกด้วย <laughs> มันน่าสนใจอยู่นะ บ้านเขาก็ไม่ต้องเช่านะคะ ข้าวก็ไม่ต้องซื้อ ประกันสุขภาพก็ไม่ต้องจ่าย งั้นเรามาหาทางเข้าคุกกันเถอะ หลายครั้งหลายหนเลยนะคะก็มีข่าวฮือฮาชาวโลกนะคะว่ามีโจรพิลึกเนี่ยไปปล้นแบงก์แต่ปล้นเนี่ยก็แค่$1เท่านั้นเองหรือก็แค่35 บาทเท่านั้นเองค่ะคาดว่านะคะคงบวกลบคูณหารแล้วถึงได้ตัดสินใจขอเข้าไปอยู่ในคุกแทนการอยู่นอกคุกค่ะก็เพราะว่าการนอนคุกนั้นนะคะอย่างน้อยก็มีอาหารการกิน3มื้อแล้วก็หาหมอก็ฟรีเรื่องนี้แหละค่ะที่สำคัญก็เพราะว่าอเมริกันจำนวนมากกว่าครึ่งนะคะเขาไม่มีประกันค่ะทั้งประกันชีวิตและประกันสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นการหาหมอแบบไม่มีประกันนั้นเนี่ยเหมือนการสูบเลือดสูบเนื้อจนแทบหมดตัวเลยค่ะ เมื่อไม่นานมานี้นะคะก็เกิดมีคดีที่สร้างความฮือฮาแก่ตำรวจรัฐยูทาห์อย่างยิ่งเลยค่ะ คุณลุงคนนี้นะคะชื่อว่าคุณลุงโดนัลด์ซันตาโคเซ่ค่ะแกก็อายุ 65 ปีแล้วนะคะแกเดินเข้าไปในธนาคารเวลส์ฟาโก้นะคะใกล้ถนน 300 Southern Street ซึ่งอยู่ในเมืองซอลต์เลกของรัฐยูทาห์นะคะ จากนั้นนะคะแกยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้กับพนักงานธนาคารอย่างนิ่มนวลเลยค่ะแล้วก็กระดาษแผ่นนั้นนะคะเขียนว่าอะไรรู้ไหมคะในกระดาษแผ่นนั้นนะคะเขียนว่าขอความกรุณายกโทษให้ผมด้วยในการกระทำครั้งนี้แต่นี่คือการปล้นนะครับกรุณาส่งเงินมาให้ผม$1ขอบคุณครับโอ้โหน่ารักจังเลยคุณลุงจริงแล้วนะคะเกิดมาก็ไม่เคยเห็นโจรจะสุภาพอะไรเบอร์นี้นะคะพนักงานธนาคารนะคะก็จ้องหน้าคุณลุงโดนัลเลยนะคะแบบนี้นะคะชื่อนี้นะคะคนละคนกับอิตาลุงผมเป๋โดนัลด์ทรัมป์รายนั้นนั่นเงินเพียบรวยล้นฟ้าเลยค่ะเอาล่ะสำหรับพนักงานธนาคารนี้นะคะเขาก็ยื่นเงินให้$1ตามที่คุณลุงแกขอค่ะจากนั้นนะคะก็ขอให้คุณลุงโดนัลด์เนี่ยออกจากธนาคารไป แต่คุณลุงโดนัลด์เขาว่ายังไงรู้ไหมคะแกปฏิเสธค่ะแกบอกพนักงานธนาคารเนี่ยให้รีบแจ้งตำรวจให้มาจับผมหน่อยเถอะ แปลกกว่านี้มีอีกไหมเนี่ยแล้วโจรสุภาพนะคะก็เดินไปนั่งรอตำรวจเพื่อให้มาจับตนในล็อบบี้ของธนาคารระหว่างที่รอนั้นนะคะคุณลุงโดนัลด์ซานตาโคเซ่เนี่ยแกแบบ กระวนกระวายร้อนใจมากทำไมตำรวจยังไม่มารีบจับฉันฮะเอาแบบนี้ก็ได้เหรอหรือคุณลุงลืมไปแล้วนะคะว่าลุงเนี่ยมาปล้นธนาคารจะรีบไปไหนลุงตำรวจกำลังแต่งตัวอยู่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาลุง ก่อนที่จะปล้นเงิน$1เนี่ยนะคะคุณลุงโดนัลเนี่ยแกบอกพนักงานธนาคารตรงๆนะคะว่าเนี่ยลุงไม่มีปืนมาด้วยหรอกนะแต่ทางผู้จัดการธนาคารเนี่ยเขาพาพวกพนักงานเนี่ยหลบเข้าไปในห้องประชุมและก็ล็อกประตูโดยที่ไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เลยแม้แต่นิดเดียวก็เพราะว่าคุณลุงโจรเนี่ยแกไม่ได้มีปืนมาปล้นนั่นแหละแล้วจะมีใครบาดเจ็บได้ยังไงล่ะและพอตำรวจมาถึงนะคะลุงโดนัลเนี่ยแกเดินนิ่มๆไปบอกตำรวจเลยนะคะว่ากระผม นายโดนัล กระผมมาปล้นธนาคารครับแล้วก็ยื่นแบงค์$1ให้กับตำรวจนั้นเป็นหลักฐานว่าปล้นจริงๆนะ เนี่ยดูสิเนี่ยหลักฐานเห็นๆเลยนะเนี่ยจากนั้นนะคะก็อธิบายเหตุผลนะคะว่าลุงเนี่ยแกมาปล้นธนาคารเนี่ยก็เพราะว่าอยากเข้าคุกอ้าว ยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่แล้วทำไมอย่างนั้นล่ะลุงอันนี้นะคะก็ยังไม่พอใจพระเดชพระคุณอีกนะคะคุณลุงเนี่ยแกประกาศปังดังลั่นเลยนี่ถ้าแกไม่ยอมจับฉันนะ ถ้าออกจากห้องขังชั่วคราวไปเนี่ยนะ เดี๋ยวก่อเหตุอีกนะเดี๋ยวจะไปปล้นธนาคารอีกนะแล้วเดี๋ยวขู่เอาเลยนะเดี๋ยวจะเพิ่มจำนวนปล้นอีกเลยนะเอาเท่าไหร่ดี $2ดีไหมลุงเนี่ยแหละค่ะคุณลุงนะคะแกขู่ว่าแกจะปล้นจนกว่าจะถูกส่งตัวไปเรือนจำของรัฐบาลกลางซึ่งแกมีความตั้งใจแน่วแน่เลยนะคะว่าจะเข้าคุกให้ได้ว่างั้นเถอะค่ะ และนี่นะคะก็ไม่ใช่ครั้งแรกในอเมริกานะคะที่จะเจอโจรปล้นแบงค์เพื่อที่จะเอาเงินแค่$1ก่อนหน้านี้นะคะเมื่อปี 2011 เนี่ยนะคะก็มีชื่อนายเจมส์วีรอนนะคะเป็นชายวัย 59 ปีนั้นเขาตกงานแล้วก็ไม่มีประกันชีวิตนะคะเขาก็ทำเหมือนกันคือบุกปล้นธนาคารในรัฐนอร์ทแคโรไลนานะคะก็เพราะว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะรับการดูแลสุขภาพในเรือนจำค่ะต่อมานะคะในปี 2013 นะคะชายไร้บ้านวัย 50 ปีนั้นก็ก่อเหตุปล้นธนาคารก็อีกแค่$1ในรัฐโอเรกอนนะคะแล้วก็เฝ้ารอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นมาจับกุมตัวเพื่อที่จะเอาไปรักษาในเรือนจำเช่นกันค่ะฟังดูเรื่องราวแบบนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่ตลกนะคะแต่เป็นตลกร้ายที่หัวเราะทั้งน้ำตาก็เพราะว่าคุณลุงเหล่านี้เนี่ยแกไม่มีหลักประกันใดๆในชีวิตนะคะเมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่มีเงินสดพอที่จะรักษาตัวแล้วการที่จะเข้าคุกนะคะก็จึงเป็นหนทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ได้รับการรักษาค่ะ เฮ้ยน่าเห็นใจจริงๆค่ะ เนี่ยแหละค่ะที่ใครว่านะคะว่าอยู่เมืองนอกเนี่ยสบายนะคะ บอกเลยว่าไม่สบายแล้วนะคะหิมะขาวปุยโปรยปลายจากฟ้าเนี่ยที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะไปเห็น อยากจะไปสัมผัสเนี่ยนะคะ ก็ไปได้แค่เที่ยวนะคะ แต่ถ้าอยู่เนี่ยก็คงจะไม่ได้สวยงามอย่างที่คิดนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะมาเกิดเคสแบบนี้เรื่อยๆในอเมริกาได้ยังไงถูกไหมคะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเลือกได้เนี่ยเทย่าก็เชื่อว่าไม่มีใครหรอกค่ะที่เขาอยากจะไปนอนคุก ใครๆก็อยากอยู่สบายในบ้านของตัวเองจริงไหมคะ ถ้าอยู่ที่บ้านแล้วมันไม่สบาย อยู่นอกคุกแล้วไม่สบาย นั่นก็คงจะเป็นทางเลือกสุดท้ายที่เขาจะเลือกกัน นี่แหละค่ะ ก็คือชีวิตในอเมริกา บางทีคิดไปคิดมานะ เมืองไทยก็น่าจะดีกว่าเด้อ และนี่ก็คือเรื่องราวชีวิตที่น่าสนใจในอเมริกานะคะ ที่ทีมงานของเรา The World Echo นั้นเก็บมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ถ้ารู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็มีประโยชน์ กดไลค์ค่ะ กดแชร์ค่ะ และใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ กดติดตาม Subscribe ปักตะไคร้ Subscribe ทำทุกอย่างให้กับทีมงานของเราด้วย เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา มีกำลังใจในการทำงานต่อไปนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็มีแค่เท่านี้ วันเสาร์หน้า 1 ทุ่มตรงพบกันใหม่กับเทย่า เราจะมาย่อโลกไว้ในมือคุณสำหรับวันนี้เทย่าไว้ก่อน สวัสดีค่ะ